เปิดชีวิตต้อม ณหทัย เรียกได้ว่าอยู่วงการมานานจริงๆสำหรับต้อม ณหทัย พิจิตตรา เปิดตัวลูกชายน้องโนอา ลูกชายวัย ยี่สิบสอง ปีในรายการ พร้อมเล่าชีวิตคนแม่เลี้ยงเดี่ยวและเคลียร์ทุกประเด็นที่หลายคนสงสัย โดยเผยว่าจริงๆแล้วไม่เคยปิดข่าวเลยกลับมาจากเมืองนอกสมัยนั้นออกรายการมาก แต่คนคงยังไม่ได้โฟกัสพี่ในเรื่องของลูก ไปโฟกัสในเรื่องงานละครกันไป คงลืมเลือนกันไป ซึ่งในตอนนี้โผล่มาก็คือ ยี่สิบสอง แล้วคนก็รู้สึกว้าวมากว่าไปมีลูกตอนไหนกัน ไปคลอดน้องที่ไหนคือไปคลอดที่ออสเตรเลีย ซิดนีย์ บางคนบอกไปคลอดที่นั่นเพราะไม่อยากให้คนรู้ว่ามีลูกหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นพี่กับพ่อของน้องแยกทางกันไปด้วยกันไม่ได้ ตอนนั้นมีโนอาในวัยที่ สามสิบ แล้วรู้สึกว่าเราสามารถจะดูแลใครสักคนได้แล้ว เราก็โอเค กับการที่เราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เราก็แฮปปี้ดี แต่ที่นี่มีญาติอยู่ที่ต่างประเทศมันเป็นแผนเลยที่จะให้น้องคลอดที่นั่น เพื่อที่จะได้สัญชาติ จริงๆหวังอยากให้น้องได้สัญชาติ เพราะเวลาเขาไปเรียนหรืออยู่ที่นั่น เขาจะได้เป็นพลเมือง ใจคิดอย่างนั้น อดีตสามีเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งตอนท้องเราก็ดูรูปเด็กฝรั่งทุกวัน พี่เอารูปเด็กฝรั่งมาดู ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย เอามาอยู่บนหัวเราทุกวัน เราพยายามดูแล้วคิดว่าเราแบบอยากได้เด็กหน้าลูกครึ่งก็มโน ไปเห็นบอกว่าปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุ สิบแปด เลยล่ะค่ะ